มาดูตัวอย่างที่ 10 นะครับนะเป็นลักษณะของการอินทิเกรตพวกตรีโกณนะครับ จริงๆทำได้หลายรูปแบบนะครับนะแล้วก็คำตอบของพวกตรีโกณและลักษณะนี้นะครับที่อินทิเกรตบางครั้งไม่จำเป็นต้องออกมาคำตอบเดียวกับครูแบบนี้เป๊ะนะครับนะไม่ใช่นะครับนะบางครั้งได้คำตอบอื่นก็ได้ แต่ว่าเนื่องจากตรีโกณเป็นฟังก์ชันที่เป็นคาบนะครับนะแต่ว่าพอเราไปเช็คค่าแล้วมันก็เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบจะไม่เหมือนกันก็ได้นะครับ แล้วแต่วิธีการของแต่ละคนนะครับ บางครั้งอาจจะทำรูปแบบอื่นไม่เหมือนของครูนะครับนะของครูข้อนี้นะครับ ที่อินทิเกรต cos x ส่วน cosec กำลัง 4x dx นะครับนะครูแปลง ไอ cosec กำลัง4นะครับนะเป็นcosec x ส่วนด้วย cosec กำลัง5นะครับเนี่ยกำลัง4ของครูนะครับ ครูแปลงเป็นตัวนี้นะครับนะแล้วก็ครูจัดรูปนะครับ ครูให้ u เท่ากับ cosec x นะครับให้ u เท่ากับ cosec x du by dx นะครับได้เท่า diff cosec นะครับได้ลบ cosec cot นะครับนะเหมือนสูตรมันนะครับนะเนี่ยที่ diff cosec ตัวนี้ก็ได้ลบ cosec x cot x นะครับลบ cosec cot แล้วก็ลบ du นะครับเท่ากับ cosec x cot x dx นะครับ ครูแปลงทีนี้นะครับนะ เนื่องจากว่าตัวนี้เปลี่ยนแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้น ตัว cosec x cot x นะครับเนี่ย cosec x cot x เนี่ยก็นี้ cosec x cot x มันคืออะไรคือลบ du นะครับเพราะฉะนั้นก้อนตัวเศษด้านบนนะครับ cosec x cot x นะครับมันก็คือลบ du นะครับเนี่ยลบ du นะครับ ชุดข้างบนนี้นะครับนะชุดข้างบนคือลบ du ข้างล่างก็ cosec กำลัง 5x นะครับนะแล้วก็จัดการ cosec กำลัง 5 ที่เป็นตัวส่วนพาขึ้นไปข้างบนนะครับเป็นกำลังลบ5นะครับนะค่าลบนะครับอยู่ข้างหน้านี้นะครับนะที่ หลังเครื่องหมายอินทิเกรตเป็นค่าคงที่ก็เอามาไว้ข้างหน้าสุดเสียสุดท้ายนะครับนะครูได้ลบ อินทิเกรตตัว cosec มันคือ u นะครับนะครับก็เป็น u กำลังลบ5แล้วก็ du นะครับนะก็จัดการพวกอินทิเกรตต่อได้เลยนะครับตัวนี้นะครับนะแล้วก็แปลงต่อมานะครับสุดท้ายของครูได้เศษ1ส่วน4ไซน์กำลัง 4x บวก c นะครับได้แบบนี้นะครับนะแต่อย่าลืมนะครับการอินทิเกรตของพวกตรีโกณนะครับมีคำตอบหลากหลายรูปแบบนะครับนะขึ้นอยู่กับวิธีการนะครับ